โอเคครับผมอยู่ที่สวัสดีครับ Kingkoh เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวเจ้า Dragon Talon หรือ Dragon Claw V2 แล้วก็วิธีการทำนะครับผมแล้วก็วิธีการ combo คร่าวๆของมันนะครับผมก็ โอเคอันนี้ก็เป็นคนเสกบอสแล้วก็ไม่รู้แม่งจะเสกบ่อยขนาดไหนนะโอเคเราจะไม่สนใจพวกบอสนะครับเพราะเราได้ของครบแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกอีกทีนะครับผมโอเคซึ่งวิธีการนะครับผมให้เราทำการ ฟาร์มเจ้า Dragon Claw ก่อนนะครับซึ่ง Dragon Claw จะใช้1,500 fragment นะสำหรับใครมาลูกซ้ำได้แล้วก็จะมีนะครับผมนี่นะครับเป็น Dragon Claw นะครับผม ชื่อ Dragon Beast นั่นแหละมันเป็นชื่อนะครับผมก็ให้ฟาร์มให้ครบ 400 mastery นะครับผมแล้วเราก็ทำการเขาเรียกว่าไปเกาะใหม่นะครับซึ่งเกาะใหม่ มันอยู่ใกล้ Post Town นะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเกาะใหม่กันเลยนะฮะ โอเคครับผมหลังจากที่เรามาตรงเกาะใหม่นะครับให้เราเตรียม3ล้านเบรีแล้วก็5,000 fragment นะครับแล้วก็ต้องเตรียมของอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมซึ่งของอีกชิ้นหนึ่งก็คือเราต้องมีเจ้า bone ก่อนนะครับซึ่ง bone ก็คือค่าสกุลเงินใหม่ของเกมที่นี่นะครับผมก็คือ ถามว่าโอกาสหามันหายังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้นะครับผม แปะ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 เราต้องรีบฆ่ามันก่อนนะหรือเปิดฮาคิ ซึ่งถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้ bone มาอย่างนี้นะครับซึ่งโอกาส drop ก็คือ drop ตามเกาะทั่วไปนะครับหรือเราตีพวกมันมันก็มีโอกาส drop ของมันนะครับผมให้เราได้ทำการฟาร์มไม่ได้ครับ50 bone นะครับผมให้เราไปตรงเจ้าโบสถ์สุสานอันนี้นะครับ แล้วก็ทำการสุ่มหา ไฟนะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นจอให้นะครับ เป็นตัวอย่างในคลิปนี้เลยนะครับผมก็นี่เลย ก็ประมาณแบบนี้นะครับผมในการหานะครับซึ่งถ้าเราได้มาแล้วก็ตามมาเลยนะครับผมให้เราเดินไปทางไหนต่อ ถ้าเราเดินมาถึงนี้ครับเราก็ขึ้นตรงนี้เลยนะครับถ้าเราได้ไฟมาแล้วนะครับผมแล้วก็มี Dragon Claw นะ Dragon Claw ไม่จำเป็นต้องมีนะครับแต่ให้เรามีมัดถึงก็พอนะ400มัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับเราก็มาถึงเจ้ายูซอตนะครับผมเรียกว่ายูซอตนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับผมตะกี้การ์ดจอแม่งเกือบระเบิดไปแล้วรอบหนึ่งนะเพราะว่ารีบมาอัดจัดเลยนะครับเมื่อกี้คอมแม่งค้างนะครับเลยพลาดนิดหน่อยนะโอเค ก็ให้เราเตรียมมา3ล้านเบรีให้ไป fragment แล้วก็ไอ้ไฟอันนั้นนะครับผมแล้วก็กดแลกไปเลยแล้วก็ต้อง400มัดด้วยนะ แล้วกดแลกไปเลยนะครับอันนี้พี่ทำแล้วก็จะได้เป็นเจ้า Dragon Talon นะชื่อมันคือ Dragon Talon นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองรีวิว skill กันก่อนนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลอง skill กันเลยนะครับผมก็คือ skill Z นะเป็นการ จับศัตรูอัดหน้านะครับแล้วก็เอาไฟใส่นะครับ Dragon Lighter นะครับผม ตูมไฟสีฟ้านะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปก็ skill X นะครับ Ember Annihilation นะครับผมก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าใครอ่านออกก็บอกด้วยแล้วกันเป็นการสร้างไฟอย่างนี้นะครับสามารถผลักศัตรูออกไปข้างหน้าได้นะครับผม เห็นไหมผลักได้นะครับแล้วก็ระเบิดไฟตรงนู้นนะครับผม ส่วน skill C นะครับก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าอะไร แล้วลอกไฟนะครับผมก็เป็นรัศมีไฟวงกลมนะครับผม internal vortex นะครับผมอย่างนี้เลยนะ ลูกไฟมาข้างกลางแล้วก็ระเบิดออกมาตูมแรงสัสๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมในการใช้ skill นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาลองดู combo กันเลยนะครับโอเคครับผมส่วน combo คร่าวๆนะก็คือการใช้ skill X แล้วก็ Z แล้วก็ C นะครับอันนี้เป็น skill แบบอันนี้แบบ combo แบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า combo แบบนี้หรือเปล่าว่ามัน combo ค่อนข้างยากนะครับผม ปุ้งศัตรูน่าจะหนีได้นะในระหว่างนี้นะผมก็ประมาณนี้นะใน combo แบบอันนี้คือแบบเพิ่งคิดได้สดๆเลยแล้วก็เอามาบอกนะอันนี้แบบเดี๋ยวเราทำคลิปแยกอีกทีนะว่า combo ยังไงนะเพราะว่ามันหมัดมันค่อนข้าง skill C ค่อนข้างใช้ยากนะครับค่อนข้างไร้ประโยชน์ดีกว่าถ้าพูดอย่างนี้นะครับโอเคสำหรับใครที่รู้วิธีทำก็นั่นแหละฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอัดคลิปแยกต่อไปนะครับต่อไปรีวิวเคียวกันเลยดีกว่า